สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการในรายการ Inspection นะคะ วันนี้การพาทุกคนมาอยู่ที่สวนมะนาวอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี เป็นสวนของพี่สาวการเองค่ะ เดี๋ยวตามเข้าไปชมด้านในกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ทำอะไรอยู่อ่ะ
คัดมะนาว
อ้าวแล้วไอ้รูๆอันนี้ทำอะไรอ่ะ
คัดไซส์เราเปิดเครื่องแล้วมันจะโหลด
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่
คัดมะนาวที่เป็นตำหนิ เป็นแคนเกอร์
อ๋อ ก็คือคัดตำหนิออกก่อนแล้วก็ค่อยมาเลือกไซส์
ใช่ คัดไซส์ เพราะว่ามะนาวมันจะมีเหลือง หน้าฝนมันจะเป็นแคนเกอร์
แคนเกอร์คืออะไรอ่ะ
ลายแบบเนี้ย
อ๋อ อันนี้เรียกว่าเป็นลาวันนี้จะรบกวนหน่อยให้เจ๊พาชมรอบสวนมะนาวหน่อยได้ไหม
ผิวมันจะไม่สวย ได้จ้ะ
อันนี้ต้องทำยังไง เดินเข้าไปได้เลยป่ะ
ไม่ได้ต้องลงเรือ
อ๋อ ต้องนั่งเรือเข้าไปงั้นเจ๊พาไปหน่อย
อารมณ์ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวใส่หมวกเอา หนูหาหมวกก่อน ไปพร้อมลงเรือแล้วค่ะ นี่เจ๊ก็พร้อมแล้ว โอเค อันนี้มีพื้นที่กี่ไร่อะคะ
ประมาณ30
30 ไร่ ที่น้องเห็นอะบางที่อะเขาปลูกแบบไม่มีร่องสวนอะ
เป็นพื้นไร่
เป็นพื้นไร่อะผลผลิตที่ได้มันต่างกันนะ
ต่างกันมันแล้วแต่พื้นที่ไง เพราะตรงนี้เราถนัดที่ในการทำเป็นร่องสวนมากกว่า เพราะมันมีน้ำ
ตรงที่เป็นไร่ก็คือตรงนั้นจะไม่ค่อยมีน้ำสักเท่าไหร่เขาก็เลยทำเป็นไร่แล้วพันธุ์พวกนี้เวลาเราเลือกปลูกอะเรารู้ได้ไงว่าเราอยากปลูกแบบไหน
ใช่ เราก็จะไปบ้านไหนที่เวลาผลผลิตออกบ้านนั้นจะเก็บได้เยอะ ลูกดก เราก็จะไปดูสวนนั้นสวนนี้แล้วแต่ถ้าเราชอบแบบเขาผลผลิตเขาลูกเขาเยอะมากอะไรเงี้ย เราก็จะสั่งกิ่งพันธุ์ที่บ้านเขาอย่างเงี้ย
มะนาวเนี่ยมีระยะเวลาในการเพาะปลูกอะที่จะได้ผลผลิตเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่
18 เดือนกับ24 เดือน
อ๋อก็คือช่วง 18-24 เดือน
เริ่มไว้แล้ว
แล้วพอผลผลิตมาออกมารอบแรกเนี่ยได้เยอะไหมคะ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ไปเรื่อยๆ คือแล้วแต่ต้น
แล้วแต่ต้นมันไม่ได้ออกแบบทุกต้นดกเหมือนกันหมดไม่ใช่
ใช่
อย่างมะนาวที่ปลูกตอนนี้เนี่ยมีอายุกี่ปีแล้วคะ
อันนี้25 เดือนแล้วมั้ง
โอ้2 ปี
2 ปีกว่าละ
อันนี้สายพันธุ์อะไรนะคะ
ต้นลำไผ่
ทำไมถึงปลูกแป้นลำไพอ่ะ
ลูกมันใหญ่แล้วก็ดก
เกี่ยวกับผิวมันไหมคะเขาบอกว่าเวลาเลือกมะนาวอ่ะต้องเลือกที่ผิวบางน้ำเยอะ
คือลูกมันใหญ่ อันนั้นคือต้นมันหลายปีละผิวมันก็จะเริ่มบางหรือว่าแก่จัด
ๆอ๋อ
ถ้าต้นใหม่ๆอ่ะผิวมันจะไม่ค่อยบางมากหรอก
อืม
ผิวมันจะหนา
โหนั่นเป็นการดูมะนาวอีกแบบหนึ่ง
แต่ถ้าต้นใหม่ถ้าลูกใหญ่ผิวหนาแต่ก็น้ำเยอะนะ
มีปัญหาเรื่องพวกวัชพืชอะไรพวกนี้ไหมคะ
น้ำฝนก็วัชพืชจะเยอะหน่อย
ก็คือก็ต้องมาถางหญ้า
ใช่
ก็คือจ้างแขกมา
จ้างคนงาน
แถวนี้เขาเรียกแขกเขาไม่เรียกคนงานใช่ไหม แล้วเวลาดูมะนาวอ่ะบางทีเราก็จะดูว่าบางที่ใบเหลืองบางที่ใบไม่เหลืองแล้วมีวิธีการจัดการยังไงบ้าง
ใบเหลืองบางทีมันก็โรคเข้าอะไรเงี้ยเราก็จะต้องสังเกต
อือฮึ
แล้วก็ดูก็ให้ยาให้ปุ๋ยบางทีถ้าอย่างเงี้ยมันดำเข้มก็คือมันไม่ขาดปุ๋ย
อืม อืม
แต่ถ้ามันเริ่มสีออกเหลืองไม่ค่อยดำเข้มมาเหมือนขาดปุ๋ยเพราะว่าลูกเยอะ
แล้วพอถึงช่วงเวลาเราต้องตัดแต่งกิ่งมันไหมคะหรือว่าก็ปล่อยมันตามธรรมชาติเลย
ต้องมาแต่งกิ่งแห้งกิ่งฝอยๆอะไรเงี้ยพอเก็บเสร็จแล้วเราก็ต้องมาแต่ง
อ๋อ ต้องรดน้ำบ่อยไหมคะ
ถ้าหน้าฝนก็ไม่บ่อยแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะบ่อยบางทีรดแทบทุกวันถ้าหน้าร้อน
หน้าร้อน โอ้แทบทุกวันเลยเหรอรดยังไงอ่ะใช้กระบวยตักป่ะ
ใช้เครื่องรดน้ำ
อ๋อใช้เครื่องรดน้ำเอาแต่ว่ามันก็อยู่มันมีร่องน้ำอยู่แล้วมันก็ไม่ต้องรดน้ำก็ได้นี่
ช่วงข้างบนเนี่ยเราต้องรดขึ้นไปเพื่อให้มันกินอยู่ข้างบนรากต้นใหม่รากมันก็ยังลงน้ำไม่ได้หรอก
อ๋อ
เพราะมะนาวมันไม่ได้ชอบแฉะมาก
โอเค หลังจากที่ชมสวนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งคุยกันด้านบนกัน หลังจากที่ให้พี่สาวการพาชมสวนเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะการก็มาอยู่กับพี่เขยก็คือพี่สมบัตินั่นเอง การก็มีคำถามนิดนึงว่าทำไมถึงมาเริ่มปลูกมะนาว
ตลาดต้องการเราก็หันมาปลูกของที่ตลาดต้องการ
อ๋อก็คือปลูกตามความต้องการของตลาด
ใช่
แล้วก่อนหน้านี้อะคะ
ก่อนหน้านี้มันมีอะไรที่ดีกว่าก็คืออย่างองุ่นเราก็ปลูกองุ่นพอองุ่นหมดเราก็มาปลูกมะนาว
แล้วไอ้ตัวมะนาวเนี่ยต้องใช้เวลาปลูกนานเท่าไหร่คะถึงจะเปลี่ยนอีก
ก็ระยะเวลาจากปลูกไปเนี่ยประมาณ6 ปีบางบ้านก็ได้8 ปี
โอ
แล้วแต่บำรุง
้ แล้วพอปลูกไปถึงระยะหนึ่งแล้วครบ6-8 ปีเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นพืชชนิดอื่น
ใช่
หรือว่ายังปลูกมะนาวอีกได้ไหมคะ
ได้แต่ว่าก็ลงทุนสูงขึ้น
ทำไมอ่ะ
ก็มันเหมือนกับพืชมันกินอาหารไปแล้ว
อ๋อ
แล้วปลูกซ้ำไปเราก็ต้องบำรุงหนักขึ้น
แร่ธาตุในดินมันก็จะหายไปอย่างนั้น
ใช่
วิธีการในการเลือกสายพันธุ์ว่าจะปลูกชนิดไหนพันธุ์อะไรพี่มีวิธีการเลือกยังไงอะคะ
มันเป็นชาวบ้านที่เราจะต้องไปศึกษาดูว่าส่วนไหนเขาดกส่วนไหนเขาดีแล้วตลาดต้องการแบบไหน
ไม่ใช่แบบฉันชอบพันธุ์นี้ฉันไปเลือกเลยไม่ใช่
ไม่ใช่
เลือกตามพันธุ์ที่ตลาดต้องการ
ใช่
แล้วพอเลือกเสร็จเนี่ยวิธีการปลูกเนี่ยมันมีหลายแบบในภาคเกษตรมันมีทั้งแบบตอนกิ่งมีแบบเมล็ดซึ่งมะนาวเนี่ยใช้แบบไหนอะคะ
มันปลูกได้ทั้งหลายอย่างแต่ว่าถ้าผลผลิตเร็วก็คือการชำกิ่ง
อ๋อการชำกิ่งเราก็ต้องไปซื้อจากบ้านที่เขาปลูกอยู่แล้วแล้ววิธีการหาแบบพันธุ์ล่ะคะว่าเฮ้ยบ้านเนี้ยมันดีจริงรู้ได้ไงว่ามันดีอะ
ใช่ ใช่ ก็เราไปดูตอนเขามีผลผลิต
ซึ่งตอนที่เขามีผลผลิตเนี่ยต้นมะนาวต้นนั้นต้องมีอายุกี่ปีคะ
ก็คือ18เดือนเนี่ยเราก็เห็นผลผลิตแล้ว
แล้วอย่างด้านหลังอย่างเงี้ยที่เห็นนะคะต้นนี้มีอายุประมาณกี่ปีคะ
อันนี้5ปีแล้ว
5 ปีแล้วนั่นหมายความว่าถ้าเราบำรุงไม่ดีในระยะอีก2 ปีเราก็ต้องตัดทิ้งละ
ใช่
แล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นสายพันธุ์อื่น
ใช่
ช่วงเวลาที่ปลูกมะนาวเนี่ยมีปัญหาไหมคะ
ปัญหามันก็มีบ้างนะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับธรรมชาติด้วย
ส่วนใหญ่ปัญหาหลักในการปลูกมะนาวคืออะไรอะคะ
ปัญหาหลักก็คือโรคมั่งแรงงานมั่ง
โรคส่วนใหญ่ของมะนาวเนี่ยมันเป็นโรคประเภทไหนอะคะ
มีเพลี้ยไฟเพลี้ยไฟก็ทำให้ลูกลาย ผิวไม่สวย
มีตัวอย่าง แบบนี้ถือว่าใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นแคนเกอร์
อันนี้เป็นแคนเกอร์ถ้าเพี้ยไฟลูกลายนี่คือยังไงอย่างนี้ใช่ปะ
ลูกที่มันแดงๆเลยอ่ะ
อันนี้เหรอคะ
ใช่ ผิวนี้ผิวแบบนี้
เหมือนขี้กาก
ใช่ อันนี้เข้าตั้งแต่เล็ก
อ๋อ อ่าฮะ
พอดอกบานเสร็จแล้วก็เข้าแล้ว
อ๋อนี่คือเพี้ยไฟ
ใช่
อ๋ออันนั้นคือแคนเกอร์ไม่รู้
มีไม่กี่โรคหรอกสำหรับมะนาว
แต่ว่าก็ยังขายได้อยู่
ได้แต่ว่าตลาดต้องการของสวย
การเคยได้ยินมาว่าคนปลูกมะนาวเนี่ยเขาเรียกว่าเศรษฐีมะนาวจริงไหมคะ
ที่ผ่านมาจริงเพราะ
ก็คือก่อนโควิดนั่นแหละ
ใช่
อ่าฮะ
เพราะมะนาวมันขึ้นจากสวนเคยได้ถึง5 บาท
นี่คือต่อโล
ต่อลูก
ต่อลูกโหแพงอะ
ฮะ
ลูกเท่าไหร่คะลูกเท่านี้
ลูกใหญ่สุดลูก
ลูกแบบนี้แต่ออกจากสวน5
เป็นจัมโบ้เลยอ่ะ
บาทแล้วออกไปขายข้างนอกอะ
ก็มี8 บาทถึง10 บาท
โห ลูกนี้8 บาทถึง10 บาทเศรษฐีมะนาวจริงๆพอสภาวะเช่นนี้มันก็มีปัญหาว่ามะนาวมันล้นเนาะ
พออย่างนี้ร้านอาหารมันปิดก็คนใช้ก็น้อยลงมันก็มะนาวมันก็เหลือเยอะขึ้นก็ราคาก็ตกต่ำ
เราทำยังไงอ่ะ
มันก็สู้ไปตามสภาพ
มีคนมารับหรือว่าเราเอาไปขายเองคะ
มีแม่ค้าคนกลางอีกที
ในช่วงระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวอะค่ะในการปลูกแต่ละรอบเนี่ยเราสามารถให้ผลผลิตต่อต้นเนี่ยต้นหนึ่งได้ประมาณกี่โลคะ
ต้นหนึ่งถ้าตอนเก็บเกี่ยวเต็มที่อ่ะปีที่4เนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยมันเก็บเดือนละครั้งนะต้นหนึ่งก็ได้ประมาณ10 โลต่อต้นต่อเดือน
ต้นหนึ่งได้ 10 ไร่หนึ่งปลูกได้ประมาณกี่ต้นนะคะ
ไร่หนึ่งประมาณ40ต้น
ไร่หนึ่งได้ประมาณ40ต้น40ต้นคูณ10โลต่อเดือนก็จะเท่ากับว่า1ไร่เท่ากับ400โล20ไร่แล้วก็800โลแล้วก็คูณไป
ต่อเดือน ใช่
ต่อเดือน
แต่มะนาวคือแพงอยู่แค่เดือนเดียวนะเดือนหนึ่ง2 เดือนเองนะ
เดือนไหนคะช่วงไหนคะ
ก็เมษา
ช่วงเมษา
หน้าร้อน
แล้วเรามีวิธีการไหมแบบเฮ้ยในเมื่อมันเป็นช่วงที่มันจะต้องได้ผลผลิตมีวิธีการที่แบบทำให้ลูกมันออกมาเยอะๆมีไหมคะ
ก็ทุกคนก็จ้องจะทำกันอยู่แต่ว่ามันเป็นของที่ทำยาก เพราะช่วงที่มะนาวไม่มีลูกก็คือช่วงที่ราคาดีที่สุด
ก็ทุกคนก็ไม่มีลูกเหมือนกันหมดถ้าเรามีก็ถือว่าเป็นจังหวะดีของเรา
ก็ใช่
เหนื่อยเหมือนกันนะแต่ว่าสนุกไหมคะ
มันก็โอเคนะถ้า ร้านค้าดีอะไรดีเนี่ยร้านอาหารดีเนี่ยทุกอย่างมันดีหมดไงถูกจริงแต่ขายได้ดีมาก
ถ้าคนที่เขามีที่อยู่แล้วแล้วอยากจะปลูกมะนาวจะต้องเริ่มต้นอย่างไรบ้างอยากให้พี่สมบัติแนะนำนิดนึงค่ะ
การเกษตรมันไม่ยากหรอกนะแต่ว่าทุกวันนี้มันขึ้นอยู่กับเงินทุนต้องมีเงินทุนสำรองพอสมควร
ต้นทุนของกิ่งตอนนะคะหนึ่งกิ่งราคาเท่าไหร่อะคะ
ตอนนี้กิ่งตอนกิ่งหนึ่งอยู่ประมาณ40 บาท
ใช้แรงงานเยอะไหมคะ
แรงงานกับมะนาวเลยกับไม่เยอะแต่ว่าแรงงานอื่นคือเราต้องมีไดหญ้ามีทำอะไรเงี้ย
อ๋อสวนนี่คือไม่ใช่ปลูกปุ๊บแล้วปล่อยไปเลยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องมีความรักกับมันอะเราต้องรู้ว่ามันจะกินอะไร มันไม่เอาอะไรเงี้ย
แล้วช่วงนี้ค่ะสถานการณ์แบบนี้ได้รับผลกระทบอะไรบ้างคะ
ก็ตอนนี้มันก็คือราคาไม่ดีขายก็ค่าแรงก็จะหมดอยู่แล้วคือใช้ค่าแรงเก็บมะนาวต่อคนเนี่ยคนหนึ่งเก็บมะนาว ได้ประมาณ6 ลังถึง 8ลัง
6 ลัง 1ลังกี่กิโลอะคะ
1ลังก็ประมาณ20กิโล
1ลัง20กิโล8โล160โล
ใช่
โลละกี่บาท
ตอนนี้มะนาวลังหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณไม่กี่ร้อยอะ200 บาท300 บาทต่อลัง
ค่าแรงวันหนึ่งกี่บาทอะคะ
ค่าแรงขั้นต่ำก็350
350โอจะหมดแล้วอะอย่างนี้เราเอาทำกิ่งตอนได้ไหมคะ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
กิ่งตอนต้องมีอายุแค่ไม่เกิน2 ปีครึ่ง
เท่านั้นเลย
ใช่
อ๋อเพราะหลังจากนั้นปุ๊บต้นก็ไม่ดีแล้ว
คนปลูกแล้วมันก็จะไม่ค่อยงาม
เพราะว่าคนปลูกอายุเยอะเปล่า
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว หนูล้อเล่นนะ การทำเกษตรเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายการอยากให้พี่สมบัติฝากหลักการในการทำการเกษตรหรือว่าข้อคิดให้กับคนที่คิดอยากจะทำอะค่ะว่ามีหลักการยังไงบ้าง
ใจรักดีกว่าคือถ้าเรารักอะไรชอบอะไรเนี่ยเราดูแลเนี่ยมันสำเร็จทุกอย่าง
ถ้ามีคนสนใจเนี่ยอยากจะมาดูงานอยากจะมาดูสวนว่ามีวิธีการดูแลยังไงมาขอคำปรึกษาแล้วก็มาซื้อผลผลิตนี่ติดต่อได้ที่ไหนคะ
ได้เลยก็ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลย
สำหรับท้ายนี้นะคะการกับพี่สมบัติก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเทปหน้านะคะการจะพาทุกท่านไปที่ไหนนะคะอย่าลืมติดตามการได้ที่ ด้านล่างนี้สำหรับวันนี้การกับพี่สมบัติลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ